มัน
ผมเล่นแอด
มันหายาก
เนาะมีนี่อยู่เนี่ยนี่
มาหยัง
เออน่ะมี
เนี่ย
มัน
เล่นดีกว่า
แอล โอ เอ็ก เนี่ย
มันบ่เพาะปลูกขึ้นไม้
เออ
มาเล่นเดี๋ยวมาเล่นละ
ทั่วไป
ฮะ
เบี้ยวตั้งแต่ว่าหกสิบเจ็ดสิบเนี่ย
ไม้เนี่ย
หก
คือ
อันนี้สองหมื่นปลายละขายอดีตละ
ไม้ทั่วไปคือไม้
เอ ถ้าเขาปลูกกระเพาะ เฟสนี่ขายดีแล้ววะ
ไม้อันอันนี้ทั่วไปคือ
เออไอ้โทเฟสไอ้ผูกกับไอ้อัน
ไม้เนี่ยคิงมาบอ
ไอ้ก็ ไอ้วะ
คือบ่ต้องมาอ้างกาสะลองกาลองมาหอมเนาะ
ไอ้เต้ไอ้ตัวจีนะ
เดี๋ยวก่อนผูกก็อย่างวะ
คือ คิงงูจังไม้ไม้นี่ก่อน
เอาเมียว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 สำรองเมียวสร้างใหม่
ไม้คูไม้ก่อน
เอ
นะไอ้ถ้าไอ้เข้าเกมนะไอ้ผูกเมียวสร้างใหม่อย่างเดียวพวกไอ้จะเอาขาย
งูจะต้นคูอ่ะ งูจะต้นคูอ่ะ
รู้จัก
อ่ะ
อืม
อ่ะมันไม้มาหายากมากไปต้นคูมันจะมีกลิ่นหอม
ผมจะขายผมไม่ได้ขาย
ไอ้มีเมียวเมียวเมียวทำงานเมียวเมียวที่จะ
มันจะมี มันจะมีกลิ่นเหล้า มันจะมีกลิ่นหอมทั่วไป
มาเดียวนะแล้วก็มีเมียวสร้างใหม่
เหล้าเนี่ยมันจะนัวมันจะหอมมันจะนวลเลย
สิบไปแซว แล้วเล่นเกมใหม่สร้างเมียวใหม่สมัครเดียว
ไม่ได้ขายเนาะ
เออ มันจะหอมมันจะนวลเลย
จีเมลเดียว
เออมันจะหอมมันจะนวล
นี่เลิกเล่นตั้งแต่
มันนวลทั่วไป แต่เนี่ยมันอ้าง
เข้าสิ้นปีมาผมเลิกไม่ได้เล่นอ่ะ
คือเสียงสูงเนี่ยมันอ้าง ความจริงมันเสียงสูงมันเป็นเหล้า
แล้วก็เล่นแอด
ไอ้เพียดกับสองแสนอะ
ของคนไทยนะ แต่มันอ้างอิงที่ไมโอ
เพียดสองแสนอะ
มันไม่
บวก